สวัสดีครับพี่น้อง มาพอกันคือเก่าครับผม กับนายพงษ์อ้วนคนโก้ม่วนซื่นโฮแซวพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง สร้างนะครับเพิ่น อ่าตีตู้ นะครับลำโพงใกล้สิปีใหม่แล้วเด้พี่น้องของมันต้องมีนะครับเนาะ ตึมตึมต่ำต่ำน้ำไทยบ้านเพิ่นแหล้วครับ มื้อนี้อยู่ร้านสร้างเกียงครับผมเกียงออดิโอนะครับอืม นี่สร้างเพิ่นกำลังยุ่งอยู่ อันนี้ เพิ่นสั่งตู้ไว้แล้วครับผมนี่พี่น้องตู้สิบสองบ่นี่ไอ้ เห็นบ่สิบสองบ่นี่ สิบสองนิ้ว อืม อันนี้ตู้ตู้ซับตู้เบียดครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิวางหลัง วางหลังกระบะตรงนี้ครับผม ส่วนเสียงกลางเพิ่นก็ อยู่หน้าบ้านอยู่ตอนนี้เพิ่นสิเดินระบบเดินใส่ ไฟก่อนครับพี่น้อง สไตล์บ้านๆครับ ฟังมวลๆของมันตรงนี้ครับ ของเรียนลูกผู้ชายพี่น้อง นี่ครับ power นะครับ ต้องใส่ตัวนี้ครับกลางแหลมนี่ แพลตินัมครับผมคาดดีเลยนี่สี่ channel นะครับ การต่อสายรับประกันตลอดชีพด้วยพี่น้องเอ้ยใครสนใจติดต่อได้ครับกับสร้างเกียงครับผม ตัวนี้สงสัยสิครับ ขับเบียดพี่น้องขับเบียด อันนี้มันเพิ่นสิ วางเตะบอครับพี่น้อง power สามตัวด้วยครับ อืมไต่หันพร้อมนะครับ ดอกนี่เพิ่นก็ใส่มาแล้วนี่เสียงแหลมเสียงแหลมพี่น้อง สี่ตัวใส่กระจังหนาพร้อมบ่นี่พี่
บ่มีบ่มี
บ่มีกระจังหนาเนาะเอ้าค่อยเป็นค่อยไปครับ เพิ่นกำลังจัดการสายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เอาคันนี้แล้วก็สิ ต่อนิสสันฟรอนเทียครับผม อืมมีงบเท่าใด มีอย่างเท่าใดเขามาปรึกษากันได้ครับผมกับสร้างเกียง เดี๋ยวส่วนเบอร์โทรผมจะเอาไว้ให้ข้างล่างใต้คลิปด้วยพี่น้องเลย โทรสอบถามกันเอาครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้ง ไอ้ ผมสิพาไปเบิ้งเสียง เสียงกลางเสียงแหลมเพิ่นพี่น้อง นี่วางอยู่นี่ครับผม นะครับ วางหลังกระบะเลยพี่น้องตัวนี้ถอดถอดออกก็ได้ครับผม เสียงแหลมตัวนี้ มีซีมีซีเทปพร้อมด้วยนี่พี่น้องมีซี ตัวซีพร้อมครับผม ตัวนี้ ดอกแปดนิ้วครับผมดอกแปดนิ้วครับ แม่เหล็กนะยี่สิบมิลนะครับผมแต่ว่าความใหญ่ของมันก็ อ่าร้อยยี่สิบครับแม่เหล็กร้อยยี่สิบครับผมอ่าตัวนี้เป็นหัวเฟสปลั๊กพี่น้อง และสร้างบ้านๆครับผม ไปพร้อมก็เอามาจอดเทือละคันใครบ่อยากจอดก็ ก็มาวัดตู้ไว้นะครับ ตัวนี้สามารถยกขึ้นยกลงได้ครับผมพี่น้องเมื่อวานนี้ นายพงอ้วนลองเอาเนี่ยแล้ว ตัวนี้เป็น เสียบเข้าไปเลยครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ถอดออกถอดเขาเป็นเป็นแจกเสียบคือเสียบไม้นี่พี่น้องตัวนี้ สะดวกสบายนะครับผมใครสนใจเด้อติดต่อได้เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้พี่น้อง สวยๆนะครับผม อันนี้หรือว่าจะสร้างตู้ซื้อก็ได้ผมสร้างตู้หรือว่า พี่น้องหรือหมู่ไหวสนใจนะครับ เอาอุปกรณ์มาก็ได้ครับผม สร้างเพิ่นติดตั้งให้อยู่นะครับ ไปเบิ่งทางพุ่นกันตัวพี่น้อง นี่แหละพี่น้องคือว่าล่ะเมื่อกี้นี่ก็พาไปเบิ่งอันนั้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตู้นี่ตู้ใหญ่เลยครับ สร้างเกียง อันนี้หนาเท่าใดนี่ ยี่สิบห้ามิลเด้อไม่อัดหนายี่สิบห้ามิล มีงบเท่าใด มีกำลังเท่าใดลองมาว่ากันเบิ่งพี่น้องฮะ อันนี้ก็ อันนี้ใส่ ใส่หลังกระบะพี่น้องนี่แบบยกขึ้นยกลงได้ครับผมโตโยต้ารีโว่แล้วพี่น้อง ท่านใส่ข้างในมันมันสีลำบากเลยนะ เนาะ งามอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง สวัสดีดีชัน <laughs> อืม เอาเอามาเบิ่งกันพี่น้องกำลังลือกันอยู่ เพิ่นมาจากมือเลยนี่ นี่ครับตาตาสร้างด้วยนี่
สวัสดีครับผม
นี่นี่เฮ้อเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว มีงบเท่าใดเดี๋ยวโทรสอบถามกันได้เด้อพี่น้องเลย อืมนี่แหละสร้าง ทั้งรถผม ก็ไม่เห็นกับเรานี่แหละพี่น้อง รับประกันตลอดชีพครับผมเสียแต่ค่าอะไรขั้นใหม่ครับผม <laughs> ยกเว้นจมน้ำครับ <laughs> โอ้จำจำตัวนี้ กำลังตอนนี้กำลังเช็คสายไฟครับผม เช็คสายไฟหลังตู้อยู่พี่น้อง มื้อนี้ได้ลั่นแท้ได้ลั่นแท้แล้วครับมื้อนี้ได้ร้องแท้แล้วครับมื้อนี้ อันนี้เพิ่นใส่หลัง
ไปกันเป็นบวกเลย
ใส่หลังกระบะครับมื้อนี้ กำลังเช็ค เช็คเบิ่งครับ เดี๋ยวก็ได้เทศแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเทศ เทศสไตล์เดิมๆครับพี่น้องท่านเนี่ย
มีบวก
เดี๋ยวไปทางนั้นดีกว่าพี่น้อง
บวกได้หรอน้ำเจ้า
เมียงล่ะ
เออ
ดีแล้วเนาะเฮ็ดแจกเสียงพี่เนาะ เฮ็ดให้แน่เด้อรถตู้นะ
ได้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 
ย้ำใส่ตู้นะย้ำใส่ตู้พุ่นละใส่ตู้หน่อยพุ่นละ
ก็ดีนะ
สมัยใหม่ลีเนาะครับเนาะ ทุกมือนี่ เออ ให้สร้างเดินสายกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเทสเลยครับ เดินสายเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาสิไปร้องกันครับบาทตัวนี้ ให้เพิ่นใส่เบาะแล้วครับ ก็ไปร้องกันครับ ร้องแล้วก็จังสิเก็บความเรียบร้อยจักหน่อยครับพี่น้อง เออไป ไปเบิ่งกันครับไปร้องเสียงกันพี่น้อง อ๋อครับพี่น้องบาดนี้กำลังสิจำสายแล้วครับพี่พี่น้องเอ๋ย อันนี้กำลังจะเทสนะครับผมจากเกียงออดิโอซาววาสันเดย์เพิ่นว่า อ่ะ อันนี้ตู้บานๆครับเมื่อเขาก็ยกลงพี่น้อง อ่ะเสียบง่ายๆแบบนี้เลยครับอืม คือคือเครื่องเสียงกลางแจ้งเขาเลยครับผม ตัวนั้นเขาก็เข้าไปเสียบข้างในครับ นะเดี๋ยว อ๋อขาบอยังยังยังบ่ได้ลอกด้วยพี่
ได้ครับ
ขาบอขาบออันตัวนั่นเนี่ย
โอ้เจ็บเจ็บครับผม
เออ
เออเดี๋ยว
cover มัน
อันนี้มัน ฟังได้ก็ได้ได้นอนบ่ได้บ่
แบบใหม่ครับแบบใหม่พี่น้อง โอ้คนอันนี้ฟิวเสียวะนี่ เข้าแล้วปะเข้าแล้ว อันนี้ก็เสียแล้วครับนี่แหละนี่แหละพี่น้อง แบบใหม่แบบใหม่อันนี้ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องสีเทศก่อนขั้นโอเคแล้วก็จะ ล็อกตายตัวนะครับผม
นะคะ ภายใต้การดูแลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แล้วกัน เอายาวต่อค่ะ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยแล้ว โอ้วันนี้ใกล้มากๆเลย น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น
สุดยอดวะพี่น้องสุดยอดวะ
หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจส่วนดีเห็นผู้หญิงทดลองน้ำตา
อันนี้สองดอกนะครับเนี่ย
ผิดหวังยังกินข้าวแซ่บขอเสียงคนมาถึงเลขได้แล้ว โอ้ ผิดหวังยังกินเราได้คือเก่าค่ะ มาเป็นยังงวดหนาเอาไว้เด้อขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณมาลัยสวยๆด้วยนะคะ
อันนี้ลองเทสเสียงกลางมั้งครับพี่น้อง เสียงเสียงเบส เบสยังไม่ได้เปิดพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ผิดหวังทั้งน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บร้องไห้จนเสียงแหบก็ยังมาตายถึงไอ้ไม่มาแล้วมอง พี่จ๋า ใจน้องนี่นะมอบให้
ตาใส่แทนโซดาลองมึงจากคืน เห็นเจ้านั่งเศร้าคนเดียวหมู่เข้ามาเที่ยวมนแตกวุ่นวุ่นมาติดต่อกันหลายคืนนั่งโต๊ะประจำทำใจทุกที หลายเทื่ออายได้อยากน้ำยามเจ้ากลับบ้านบ่ไหว
นั่นแหละครับผม
เห็นแล้วรู้ตน
ตอนนี้กำลังจูนเสียงครับพี่น้อง
จนอดบ่ได้
จัดให้ตามงบครับผมจัดจัดให้ตามงบครับผม
อีหลี ให้คนบ่ฮักให้เขาเบิดคักแล้วบ่ หัวใจเจ้าจังมานั่งห้องไห้ สิเป็นสิตายปานนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาซึ้งจักหน่อยแน่ตี มันซอยได้อยู่บ่ ดีกรี ใจเจ้าไม่นี้ ยังหักไผอีกได้บ่
หาหมองจูนไหมพี่น้องอยู่นี่มันจูนชนหลังกำแพงครับพี่น้องมันจูนบ่ได้ เดี๋ยวไปข้างนอกดีกว่าครับผมไปพี่น้องไปข้างนอกเลยครับ
เก้าหก สองห้าสี่
อ่ะ รอบเบิ่งมาอีกรอบนึงพี่น้องมันเป็นไง ห้ามทิ้งขยะนะครับ <laughs>
เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ กระผมแหน่เด้อครับ